กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมก็มาพบกับผมอีกเช่นเคย KSChamp วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องเก็บสัมภาระเที่ยวบินนะครับผมก็เป็นกล่องใหญ่ๆแถบสีส้มนะถ้าใครไม่รู้ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนี่ เราก็จะมาเปิดหนึ่งร้อยกล่องนะครับเพราะ ถ้าจะเปิดเกินหนึ่งร้อยอ่ะโอ้โหมันหายากมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นแมปให้ดูแล้วกันว่า น้องๆอ่ะอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับผมสองจุดแรกนะครับก็จะอยู่ตรงซีเมนต์นะอ่าซีเมนต์ตรงนี้ครับนี่อยู่สองจุดนะ แล้วมาดูในไฮนะในไฮก็จะมีประมาณสามจุดนะครับผมตรงนี้เลยสองกล้องนะทุกคนน่าจะรู้กันอยู่นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ตรงโกดังใกล้ๆแอดมินนะครับผมนี่ครับอยู่ตรงนี้เลยนี่นี่ ตอนนี้กี่กล่องแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากล่องแล้วนะ มันจะมีอยู่หกกล่องนะอีกอีกกล่องก็จะอยู่ตรงเมเจอร์นะผมเมเจอร์เล็กนะโรงไฟฟ้าเล็กนะอยู่ใกล้ๆกันเลยอยู่ตรงนี้เลยนะนี่ครับผมก็จะอยู่ตรง บ้านหลังนี้เลยนะนี่ครับก็ทั้งหมดก็จะมีอยู่หกจุดนะครับหกจุดนี้แบบ ถ้าเราเกิดจุดซีเมนต์อย่างเงี้ยเราก็วิ่งไปซีเมนต์นะแล้วฝั่งนี้ฝั่งขวาก็จะโดนเก็บหมดแล้วครับเพราะ ในกล่องอะ rate drop มันดีเนาะทุกคนก็จะเปิดหมดแหละ นั่นแหละความยากมันก็จะอยู่ตาละหนึ่งกล่องหรือสองกล่องนะที่ผมได้บางทีก็ได้สามกล่องมั่ง ถ้าดีสุดก็ประมาณสี่กล่องเลยนะเปิดเปิดหนึ่งตานะผมได้สี่กล่องก็ดีครับผมมันก็จะได้จบไวๆนะโอเคแล้วก็ไม่พูดมากเราไปรับชมกันดีกว่าว่าของแดงจะออกไหมหรือเพชรจะออกฮันเน่ไม่รู้เหมือนกันไปดูนะครับผมใครที่ชอบนะผมใครที่ดูตลอดนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการตัดคลิปนะครับผมเราไปดูกันดีกว่า let's go มาครับผมกล่องที่ห้าแล้วกล่องที่ห้าจะมีอะไรดีๆไหม อย่างนี้โอ้โหการ์ดจอครับผมมาแล้วครับผมการ์ดจอกล่องที่ห้าก็ล่อไปแล้วครับผมการ์ดจอเอาวะ อุ้ย กล่องส้มนี่แม่งของดีจัดเลย มามาดูกล่องที่หกต่อ อุ้ยอะไรอะ อะไรแวบๆครับผม เฮ้ยวันนี้เป็นวันนี้มันเป็นวันของผมนี่หว่าเฮ้ยจรวดเค เฮ้ยกล่องนี้แม่งมีของดีจัดเลยว่ะ เอาวะแต่อันนี้มันได้อยู่ในกล่องนะมันอยู่มันอยู่นอกกล่องนะ จรวดอยู่นอกกล่องโอเคมาดูกล่องที่เจ็ดดีกว่า อืม นี่แหละครับ บางทีเราก็โดนตี้อื่นเข้ามาเซตหย่อนะ เราก็ ต้องยอมนะ บางที อื้อหือ เข้ามาสามตัวเราโซโล่เนาะ เราจะเอาอะไรไปสู้ล่ะ เราก็ พร้อมที่จะสู้สุดใจเว้ย นั่นแหละ <laughs> เราอย่าไปซีเรียสนะ เปิดกล่อง ชิวๆครับผม มา เปิดกันต่อ ยังต้นทางอยู่ ยังไม่ถึงปลายทางเลย ปลายทางของเรา หนึ่งร้อยกล่องนะครับ อันนี้ สิบห้า เอาวะ อือหือ ผมเปิดได้สักนิดหน่อยก็มีลูน่าเข้ามานะ ผมก็จะเก็บปืน เก็บทุกอย่างที่มันสำคัญสำคัญแพงๆ ผมก็จะเก็บให้หมดเลย แล้วก็จะวิ่งออกไปเลยครับ ผมไม่รออะไรครับ ไม่รอให้ตี้เขามา ยิงผมแล้วครับนะ เราก็ชิ่งออกก่อนเลย เจอกันพ่อหนุ่ม หลังจากที่ผมลงสลิงมาได้สักแป๊บหนึ่งนะ ผมก็ได้ยินเสียงตรงคอนนะ เหมือนมีคนมาก่อนผมแล้วตอนนี้ ผมก็อดแดกกล่องส้มไปนะครับ ตอนนี้ เหลือแต่แบบ อืม ขอยิงสักหน่อยเถอะ แม่งหมั่นเขี้ยวว่ะ อุ้ย สองตัวเลยว่ะ โอ้ ผมเห็นแค่นี้ผมก็ แม่งจะรอดไหมเนี่ย แต่ก็ดูไปสักแป๊บหน่อยแล้วกันว่า มีใครอยู่ข้างหลังนี้นะ เหมือนจะมีตัวข้างหลังอยู่อีกตัวนะ เพื่อนเขาอยู่ข้างหน้าแล้วอีกตัวอยู่ข้างหลัง เพราะเขาเคลียร์บอทไปตะกี้นะ ผมได้ยินเสียง นี่ไง นี่ไง อีกตัวนะครับ รอสักแป๊บ ฮันเน่ อืม อืม เอาแล้ว ใส่กระสุนปุ๊บแล้วผมก็จะวิ่งไปเลย วิ่งไปเอาของเพื่อนเขาแล้วผมก็ ชิ่งเลยเหมือนตาตะกี้เลย นี่แหละครับ ชิ่งให้ไวครับผม ไม่มีไม่มีไม่มีนี่ครับโอ้โหสกา ได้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  เชื่ออันตรายจัดเลย เอาแค่นี้แหละผมอะ แล้วเจอกันพ่อหนุ่ม ก็มากล่องที่ยี่สิบสี่แล้วนะก็เปิดมาก็มีแต่ของม่วงกับของขาว ของเขียวฟ้านะ ขาวเขียวฟ้ามาพร้อมๆกัน นี่ไง เออขาวเขียว อืมของทองยังไม่ออกเลยแดงอีกหลังจากเฮ้ยที่ซ่อมเกาะนะกล่องนี้ผมก็จะบอกว่า กล่องนี้มันชอบ drop ไอ้พวกที่ซ่อมเกาะซ่อมหมวกนะ นี่ครับอุ้ยแน่นอนแบบนี้อือ โอเคจะกล่องสามสิบแล้ว เอ้ยของทองมาอันนี้อันเป็นแสนเลยนะเนี่ยอย่าลืมเก็บกันนะทุกคน มาครับ มาไม่ทันไรนะผมก็มีคนวิ่งผ่านเรานะครับผมโอ้โหเต็มหัวไปทุกที่เอาวะ headshot อะ รู้จักบ่ headshot รู้จักแต่เฮดยังอยู่ <laughs> กูเล่นอะไรกันเนี่ย โอเคเราก็จะดึงของให้หมดเลย ดึงไม่ให้หมดแล้วก็ชิ่งให้ไว นะ เฮ้ยกล่องสามสิบแล้วเย้ เหลืออีกเจ็ดสิบครับ เยอะอยู่นะ เฮ้ยอะไรวางอยู่นะเอ้ยจรวดมาอีกแล้วโอ้โหวันนี้มันเป็นวันของผมนี่หว่าจรวดสองอันแล้ว เอาดี เอาดีเอาดีคอนเทนต์เปิดกล่องนะครับผม เปิดกล่องไม่ค่อยเจอครับแต่เจอไปวางอยู่นะครับผมกูจะรั่วจริงๆเลยกูมาเปิดกล่องทำไมของแดงไม่ออกมาให้ผมสักหน่อยวะ ส่วนมากเจอของแดงวางอยู่ทั้งนั้นผมนี่โอ้โหงืดเลย มาครับผมอู้ของดีครับของดีมาอีกมาอีกผมชอบครับผมชอบของแดง <laughs> ไป อุ้ย สามเจ็ดแล้วนึกว่าของแดงวางอยู่นะตะกี้เอาครับไปครับจะสี่สิบแล้วเป้าหมายของเรา ลุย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 อือหือ โอ้โห มาไหมอือหือเม็ดกาแฟนะเออส่วนมากก็เม็ดกาแฟก็เจอบ่อยนะผมกล่องนี้นะ ใครที่หาเม็ดกาแฟก็มาเปิดกล่อง ไอ้กล่องสัมภาระเครื่องบินได้นะ อ่าวิได้หมวกด้วยนะใช่ใช่มีหมวกด้วยหมวกหูดับแต่ส่วนมากคนไม่ใส่กันหรอกแม่งหูดับอะดิ ไม่ได้ดับดับนิดเดียวนะดับเยอะด้วยนะครับมาครับอู้นี่ไงเม็ดกาแฟอีกแล้วครับผมนะใครที่ตามหาก็ไปหากันได้ที่ซ่อมกล่องไหมอู้ นี่ที่ซ่อมกล่องก็มา เราไปชมกันต่อนะ อุ้ยอุ้ยไม่อุ้ยอะไรอะโอ้โหที่คราฟนะครับผมที่คราฟกระสุนนะ มาสิครับของทองก็มานะไม่ใช่ธรรมดานะผมทุกทีเจอแต่ของขาวของเขียวนะแต่เปิดกล่องนี้นะมีทั้งของม่วงของทองนะ ถ้าดวงดีหน่อยอาจจะเจอของแดงนะครับแต่ ผมไม่เจอเลยวะเจอแค่การ์ดจอหนึ่งใบนะ เอาวะตอนนี้ก็มีคนอยู่ข้างบนหัวผมนะผมก็ ออกไปไม่ได้แล้วแหละคือต้องอยู่ในรูนี่แหละครับอยู่ในรังนี่แหละรอเขาดันเข้ามานะ เหมือนกับว่าพ่อหนุ่มเขาเล่น sniper นะครับผมผมก็จะดึงของเพื่อนเขามานะเพราะปืนผมมันเจาะขาไง ผมเอาปืนเจาะขามาเล่นไงก็ต้องปืนต้องดึงปืน เอ เค เอ็ม ของเขามานะ นี่แหละเดี๋ยวผมจะเอา เอ เค เอ็ม ไปยัดหน้าเขานะ ปืนเพื่อนเขาก็ต้องอืม อืมปืนเพื่อนเองเหรอเอาไป โอเคผมว่าผมก็เก็บน้องๆพวกนี้เสร็จแล้วผมก็จะ ออกเลย ไม่รอช้านะ เพราะเหลืออีกตัวเดียวเอง ผมไม่รอเพื่อนเข้ามานะ ดึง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 ให้หมด เปิดกล่องไม่พอวะ ได้คิวอีก โอ้โห sniper นะ หลังจากที่เราหนีความวุ่นวายกันมานะ เราก็มาเปิดกล่องกันต่อนะผม มาครึ่งทางแล้วทุกคน หกสิบสาม หกสิบสี่ ผ่านไป ของแดงยังไม่มาเลย ของแดงในกล่องนะ จะแอบเกลือก็ไม่เกลือนะ ของทองก็ ออกบ่อยอยู่นะ ทั้งทองทั้งม่วงอ่ะ หืม ลงมาไม่ทันไรนะ ผมเหลียบตาขวาไปดู โอ้โห เฮ้ย ลงมาก็ อื้อหือ เจอเลยครับผม สี่แสนสามครับ โอ้โห เจ็ดสิบแล้วทุกคน ของแดงยังไม่มา สองช่องนี้มัน เฮ้ย มาแล้ว เอาว่ะ ของแดงสองช่องนะ น่าจะเป็นสักสิบช่องนะ เฮ้ย ไม่ใช่ น่าจะช่องใหญ่ๆกว่านี้นะ เฮ้ย เอาว่ะ มาว่ะ มีกำลังใจในการเปิดต่อแล้วผม เจ็ดสิบสองแล้ว เหลืออีกประมาณ อุ้ย สามสิบนะ ไม่ถึงสามสิบนะ ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เอ้ย ยี่สิบแปดนะ โอ้ โอ้ มาทั้งเกาะทั้งที่ซ่อมเกาะ เยี่ยมเลย อุ้ย โอ้โห กาแฟเยอะมากเลยนะ เอาเรื่องอยู่ อืม มาไหม โอ้โห มาไหมครับ ทรงอย่างนี้ ของทอง เน่ ของทองอีก ไม่ ของม่วงนะ โอ้ มาไหมครับ ทรงอย่างนี้ เออ มาอยู่ มาอยู่ อุ้ย ของม่วงสองชิ้นนะ เราไปดูกันต่อ จะมาอีกไหม จะแปดสิบแล้ว ทุกคน ถ้าใครผ่านมาแถวๆนี้นะ ซีเมนต์ เมเจอร์เล็ก หรือ ไฮนะผม ไอ้ตรงคอนนะ ก็แวะๆไปฟาร์มกันได้นะ เผื่อ เออ ของแดงออกให้ทุกคนนะ เผื่อทุกคนแบบ อื้อหือ เจอของแดงที่แพงกว่าผมไง เออ ก็ลองไปเปิดกันดูนะครับผม ตำแหน่งกล่องผมก็บอกไว้แล้วในต้นคลิปนะเผื่อบางคนยังไม่รู้นะแต่ส่วนมากน่าจะรู้กันแล้วแหละเพราะกล่องมันไม่มีไม่เยอะนะมีแค่หกกล่องนะแล้วคิดดูดิผมแบบ ดีตาทุกคนดู บางทีก็ได้หนึ่งกล่องบางทีก็ได้สองกล่องนะบางทีก็ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้ไม่ไม่ว่านะไปโดนเขายิงอีกนี่แหละคือแม่งโคตรจี๊ดเลยนะแต่ผมก็สู้ไม่ถอยนะทำเพื่อคนดูนะครับผมคนดูเขาอยากดูไงผมก็จัดให้เลย หลังจากที่เราเปิดมาแปดสิบเก้ากล่องนะผมก็จะสรุปให้เลยว่า คุ้มนะครับผมแบบ กล่องมันมีน้อยเนาะคือแบบเผื่อเราไปเปิดอาจจะเจอของแดงของทองมันก็ยังดีนะดีกว่ากล่องทั่วๆไปนะ บางกล่องโอ้โหออกขาวเขียวแต่กล่องนี้ก็มีเหมือนกันนะแต่มีไม่บ่อยหรอกผมคิดอย่างนั้นนะนี่ไงทองมาอีกแล้วครับ ก็รวมๆเราก็ได้ของแดงสี่ชิ้นนะผมของแดงสองชิ้นนี่คือไม่ได้อยู่ในกล่องนะเป็นจรวดนะจะวางอยู่แต่ของแดงที่เราเจอในกล่องจะมีอยู่สองชิ้นเหมือนกันคือการ์ดจอกับไอ้จอสีเขียวๆนะนะก็ รวมๆก็ได้ของแดงสี่ชิ้นนะของทองผมก็ตามที่ทุกคนเห็นแล้วกันของทองผมให้คนดูนับเอาแล้วกันว่า มีกี่ชิ้นนะเพราะของทองมันก็ drop ดีอยู่แล้วนะผมคิดอย่างนั้นนะ โอเคก็ขอบคุณทุกท่านนะผมรับชมมาถึงจุดนี้นะผมก็ บ๊ายบาย